สวัสดีครับ คราวที่แล้วอาจารย์พูดเรื่อง Google Ads นะว่าเฮ้ยมันเอามาช่วยในการแบบเป็นเครื่องมือการตลาดที่แบบสุดยอดถูกไหมเพราะว่าเอามาช่วยในการหาลูกค้าที่มีความตั้งใจซื้อจริง Google Search Ad นะครับแล้วก็ยังมีไอ้ Google Display Network ใช่ไหมมี ไอ้ YouTube Ad นะครับนะ ซึ่ง YouTube ก็เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เป็นวิดีโอนะที่เฮ้ยคนไทยแบบใช้เวลากับมันเยอะนะเพียงแต่ว่าเวลาเราทำไอ้วิดีโอ ad เนี่ยนะใน YouTube เนี่ยมันก็ต้องทำคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอใช่ไหมทำไอ้วิดีโอโฆษณาสินค้าเรานะครับให้คนเห็นแล้วแบบเฮ้ยหยุดดูอยากซื้อถูกไหมอยากได้ของของเราเวลาดูวิดีโอไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วทั้ง Google Display Network แล้วก็ YouTube เนี่ยนะมันเอามาช่วยในการทำการตลาดซ้ำกับลูกค้าคนเดิม เนี่ยเพราะปกติแล้วเนี่ยคนค้น Google เราเข้ามาที่เว็บเราเนี่ยนะส่วนมากยังไม่ซื้อหรอกนะครั้งแรกที่เขาเข้ามาที่เว็บเราเวลาเขาออกจากเว็บไซต์เราใช่ไหมไปเปิดเว็บอื่นก็ไปเห็นแบนเนอร์โฆษณาเราตามไปก็ใช้ เครื่องมือที่เป็น Google Display Network นี่แหละนะครับไปดู YouTube ก็ไปเห็นวิดีโอเห็นไหมรีวิวสินค้าเราวิดีโอให้ความรู้อย่างเงี้ยวิดีโอแนะนำสินค้าเราเพิ่มเติมวิดีโอ demo สาธิตวิธีการใช้สินค้าเราเพิ่มเติมอย่างเงี้ย ใน YouTube เนี่ยนะก็ช่วยนะครับ เนี่ยทำให้เกิดเป็น funnel ถูกไหมที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับจริงๆหลักไอ้ customer journey เนี่ยนะที่เป็นทฤษฎีการตลาดเนี่ยนะครับมันจะเริ่มด้วย awareness ให้คนรับรู้ก่อนถูกไหมจากนั้นก็มา consideration ให้คนคิดพิจารณาว่าจะซื้อดีไม่ดีถูกไหมแล้วก็ conversion ทำให้ คนแบบตัดสินใจซื้อเนี่ยนะแล้วก็มี advocation ที่ทำให้ลูกค้าแบบซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำหรือบอกต่อเนี่ยนะครับ เนี่ยอันนั้นเป็นหลักไอ้ customer journey นะครับเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย แต่สำหรับอาจารย์เองเนี่ยเวลาอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์จะลงรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับเนี่ยว่าเวลาทำจริงเนี่ยนะครับคือไอ้ตัว customer journey ของอาจารย์เนี่ยหรือ sales funnel ของอาจารย์เนี่ยต้องเริ่มจากการหยุดลูกค้าที่ตัวโฆษณาเราให้ได้ก่อน นะเห็นโฆษณาเราปุ๊บเราต้องหยุดดูสนใจถูกไหมเพราะนั้น ad เราจะต้องมีพลังในการดึงดูดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรูปถ้าเราทำเป็นใน Facebook นะครับใน IG ก็ต้องเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยหรือเป็นวิดีโออย่างเงี้ยที่ดึงดูดให้ลูกค้าไม่เลื่อนผ่านนะครับ YouTube อย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Google Search ก็จะเป็นตัวหนังสือถูกไหมเป็น Text Ad นะครับหยุดเสร็จปุ๊บต้องทำให้ลูกค้าแบบคลิกเข้ามาด้วยใช่ไหมเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเขาหยุดดูข้อมูลเราแค่เบื้องต้นเนี่ยนะเขาก็ยังไม่ซื้อหรอกนะเขาต้องคลิกที่ตัวโฆษณาเราไม่ว่าจะคลิกเข้าไปที่เว็บเราคลิกเล่นวิดีโอคลิกเพื่อเปิดดูไอ้ตัวโพสต์ของเราใน Facebook ที่เป็นอย่างเช่นโพสต์หลายรูปอย่างเงี้ยไปดูรูปเพิ่มเติมหลายๆรูปจนเขาแบบเฮ้ยอยากซื้อยิ่งขึ้นถูกไหมเห็นความจำเป็นที่ต้องใช้เชื่อว่าสินค้าเราดีเนี่ยนะเร่งให้รีบซื้อเนี่ยแทรกพวกจิตวิทยาการโน้มน้าวเข้าไป นะอาจารย์พูดไวนิดหนึ่งนะเพราะตรงนี้พูดซ้ำกับทุกครั้งทุกคลิปเนี่ยที่อาจารย์พูดก็จะมี funnel ตัวนี้พูดอยู่เสมอนะครับนะแต่ถึงแม้ว่าอาจารย์จะย้ำไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนี่ยนะแต่ว่ามันก็บางครั้งเวลาที่เราทำจริงอ่ะมันก็ทำได้ ไม่สุดไงนะครับนะเพราะว่าเราแบบอาจจะไม่ได้ทุ่มเท ไม่ได้หมกมุ่นถึงขั้น ที่สุดเลยของการทำคอนเทนต์ตาม funnel ที่อาจารย์พูดเนี่ยนะเพราะต่อให้เราแบบว่ามีเทคนิคในการทำไอ้โฆษณาเนี่ยที่เป็น multi-platform เนี่ยนะทำโฆษณาหลายแพลตฟอร์มมาร่วมกันเนี่ยนะครับแต่ถ้า เราใช้เทคนิคซับซ้อนแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะแต่ถ้าพื้นฐานมันไม่ได้เนี่ยคือคอนเทนต์มันทำให้ลูกค้าแบบหยุดดูไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ขายไม่ได้นะครับนะเรื่องนี้อาจารย์เลยย้ำทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราทำในการตลาดดิจิตอลเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีเรื่อง Data ของลูกค้าที่เป็นเรื่องสำคัญนะก็คือเราต้องมีการเก็บข้อมูลใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเก็บข้อมูล นะที่เป็น เบอร์โทรชื่ออีเมล นะครับกรณีที่แบบลูกค้าเขาสนใจสินค้าบริการของเราเนี่ยเราก็ต้องเก็บข้อมูลแบบนี้ให้เป็นระบบถูกไหมนะครับซึ่งเวลาที่เรามีไอ้ข้อมูลนะครับนะที่เป็นอีเมลเบอร์โทรเนี่ยนะมันจะใช้ในการ matching ได้ด้วยนะเวลาที่เราทำโฆษณาเนี่ยข้ามแพลตฟอร์มเนี่ยนะบางทีลูกค้ามาให้ข้อมูลเรานะครับนะแบบออฟไลน์อย่างเช่นเราไปเปิดบูธถูกไหมนะครับแล้วลูกค้าแบบเข้ามาร่วมงานเราแล้วก็มาลงทะเบียนว่าสนใจเนี่ยนะเราสามารถเอาข้อมูลของเขาเนี่ยนะชื่ออีเมลเบอร์โทรเนี่ยนะครับไปใช้ในการจับคู่กับผู้ใช้ใน Facebook จับคู่กับผู้ใช้ใน Google ได้แล้วไปทำโฆษณาได้ด้วย นะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ Data ที่อาจารย์ชอบมากๆเนี่ยคือ Data เรื่องพฤติกรรมการใช้งานนะเพราะพฤติกรรมการใช้งานเนี่ยจะใช้ในการจัดกลุ่มลูกค้า เห็นไหมว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมีความสนใจซื้อสินค้าเราหรือเปล่า นะครับมันจะต้องมีการเขาเรียก track event เนี่ยเวลาที่เราทำการตลาดดิจิตอลไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ Facebook Google เนี่ย IG YouTube เนี่ยนะครับแล้วบางทีลูกค้าก็จะเข้ามาที่เว็บเราถูกไหม เนี่ยเว็บไซต์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะเว็บไซต์เนี่ยมันเหมือนเป็นทรัพย์สินของเราเอง Facebook Page YouTube Channel เนี่ยนะครับมันก็เป็นทรัพย์สินของ Facebook ของ YouTube ถูกไหมแต่เว็บไซต์เนี่ยมันคือทรัพย์สินของธุรกิจของเราเองนะครับเนี่ยแล้วเวลาลูกค้าเข้ามาที่เว็บเราเนี่ยเราก็จะมีการ track พฤติกรรมการใช้งานนะว่าไอ้ลูกค้าคนนี้มีความสนใจ หรือไม่มีความสนใจในตัวสินค้าเรามีแนวโน้มจะซื้อสูงหรือมีแนวโน้มจะซื้อต่ำ เนี่ยการ track event เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่อง Data Analytics นะครับเนี่ยซึ่ง ปกติเราทำ Digital Marketing เนี่ยเรื่อง Analytics ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเนี่ยซึ่ง Analytics เนี่ยนะครับปกติที่เราใช้เนี่ยระบบที่เราใช้คือ Google Analytics นะครับเวลาที่เรามีเว็บไซต์นะครับเราก็จะมีการเอา Google Analytics เนี่ยนะมาติดตั้ง นะ Google Analytics มันจะมีโค้ดมีคำสั่งมาให้เรา เรามาติดตั้งที่เว็บไซต์เราเนี่ยต่อไปนี้คนเข้ามาที่เว็บเราเนี่ยตัวโค้ดของ Google Analytics อันนี้มันจะทำการเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานนะอย่างเช่น ระยะเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเปิดที่เว็บไซต์เราอย่างเงี้ยนะครับหน้าเว็บที่เข้ามาเปิดดูอย่างเงี้ย flow ในการเปิดหน้าเว็บอย่างเงี้ยนะแต่ Google Analytics เองเนี่ยเวลาที่มันเก็บข้อมูลมันก็จะเก็บข้อมูลได้ไม่ได้ละเอียดที่สุดนะครับจะเก็บข้อมูลให้ได้ละเอียดขึ้นเนี่ยจะต้องมีการเขียนคำสั่งเพิ่มเข้าไปนะเขาเรียกใส่โค้ดที่ใช้ในการ track event เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าพิเศษนะอย่างเช่นพฤติกรรมการแบบไถหน้าจอเขาเรียก scroll depth นะว่าลูกค้าเวลาเข้ามาที่หน้าเว็บเราแล้วเขามีการเลื่อนดูเนื้อหาอย่างเงี้ยกี่ส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยอันนี้ก็อย่างอีเวนท์ที่เป็นเรื่อง scroll depth เนี่ยนะครับการเลื่อนดูเนื้อหาเนี่ยนะเลื่อนตอนไถหน้าจอเนี่ยว่าไถเยอะไถน้อยเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเขียนคำสั่งเพิ่มเข้าไป มันถึงจะ track นะอีเวนต์แบบนี้ได้นะครับ แต่ Google เองก็มีระบบอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียก Tag Manager Tag Manager เนี่ยเอามาช่วยในการ track event เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า โดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปเองเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ว่า track พฤติกรรมที่ลูกค้าไถหน้าจอเนี่ยถ้าเราใช้ Tag Manager เนี่ยนะระบบอีกตัวหนึ่งของ Google เนี่ยเราไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับมันตัวระบบเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับนะเพราะฉะนั้น Google Analytics แล้วก็ Tag Manager เนี่ยก็เป็นอีก 2 เรื่องที่เราต้องเข้าไปเรียนรู้เหมือนกันนะเอาไว้เก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า นะเก็บทำไมเก็บเพื่อใช้ในการจัดกลุ่มลูกค้าถูกไหมนะว่าไอ้ลูกค้าคนนี้ที่เข้ามาที่เว็บเรา วันนี้มีคนเข้ามาที่เว็บเราสมมติ 100 คน ทั้ง 100 คนที่เข้ามาเนี่ย นะมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่แบบสนใจหรือมีแนวโน้มจะซื้อสูงนะครับอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นใช่ไหมเนี่ยวิธีการคัดนะว่าเอ๊ะลูกค้าที่เข้ามาที่เว็บเรามีแนวโน้มจะซื้อสูงหรือเปล่าเนี่ยก็คัดจากพฤติกรรมการใช้งานนะระยะเวลาที่ลูกค้าอยู่ในเว็บเราว่าอยู่นานไหมถ้าอยู่นานก็แปลว่าสนใจจำนวนหน้าเว็บที่เขาเปิดดูเขาเปิดหลายหน้าไหมถ้าเขาเปิดหลายหน้าก็แปลว่าสนใจถูกไหมนะเพราะคนที่มันไม่สนใจเนี่ยเข้ามาที่เว็บก็อาจจะปิดเว็บเราเลยเปิดเว็บแค่หน้าเดียว นะครับแต่ตอนนี้เรามีการแบบทำพวกเว็บไซต์แบบเว็บหน้าเดียวนะเขาเรียก single page website อ่ะที่เป็นพวก sale page นะเพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาที่เว็บหน้าเดียวเนี่ยมันก็เปิดหน้าเดียวอยู่แล้ว เราก็เลยต้องมีการ track ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ track พฤติกรรมการ scroll การไถเนี่ยถ้าเขาไถเปิดเข้ามาที่เว็บเราแล้วไถดูเนื้อหาในเว็บเราเห็นไหมหลายเปอร์เซ็นต์หลายส่วนเนี่ยแปลว่าคนนี้สนใจมีแนวโน้มที่จะซื้อสูงนะครับ เราก็จะจัดกลุ่มเก็บเอาไว้ เราจัดกลุ่มเก็บเอาไว้เพื่อคัดคนที่มันสนใจจริงเห็นไหมจากนั้นเราเดี๋ยวจะเอาคนพวกนี้นะครับมาทำโฆษณาต่อเนื่องเห็นไหมเวลาเขาออกจากเว็บเราไปไปเล่นเฟซไปเปิด IG ไปดู YouTube นะไปเปิดเว็บไซต์อื่น ก็จะเห็น ad เห็นไหมตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ของเรา โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจารย์พูดเกือบทุกคลิปเลยนะว่าการทำตัว funnel แบบอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากมันถึงเป็นสาเหตุที่เราจะต้อง เรียนรู้เรื่องการทำการตลาดดิจิตอลหลายแพลตฟอร์มนะไม่สามารถเลือกแค่แพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มใดได้อย่างเดียวนะครับนะนี่อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงไลน์อีกแต่ไลน์มันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปิดการขายในแชทซะมากกว่าแต่เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ขายคนไทยเนี่ยลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเนี่ยตัดสินใจซื้อยิ่งสินค้าเรามูลค่าสูงขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่หลักร้อยซื้อแบบขำๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ซื้อได้เลยเนี่ยนะแต่สินค้าเราเป็นหลักพันหลักหลายพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยนะครับคนเวลาจะซื้อเนี่ยเขาต้องแชทคุยก่อนต้องการความมั่นใจถูกไหมต้องการข้อมูลที่แน่นอนจริงๆอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาถึงค่อยกล้าที่จะซื้อถูกไหมครับนะเพราะนั้นการปิดการขายในแชทเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับนะเราจะต้องมีการแบบทำสคริปต์ในการตอบแชทเตรียมไว้เลยลูกค้าทักเข้ามาสนใจสินค้าตัวนี้นะจะต้องมีการส่งข้อมูลแบบจัดเต็มเลยถูกไหมนะ อาจารย์ก็พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วว่า สำคัญนะครับนะ จะปิดการขายในแชทได้อย่างแรกต้องตอบไว อย่างที่2เนี่ยต้องมีชุดคำตอบเตรียมไว้เลยนะครับส่ง เต็มที่เลยใช่ไหมนะทำให้กระตุ้นให้เกิดความอยากซื้ออีกรอบนึงตอนเขาแชทเข้ามาถามเห็นความเป็นเชื่อว่าดีอีกรอบนึงอย่างเงี้ยนะก็ตามไอตัว content funnel เนี่ยเราก็ทำเป็นอีกชุดหนึ่งไว้ตอนตอบแชทนะครับเนี่ยเราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุยกับคนจริงๆอย่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุยกับโปรแกรมเนี่ยอย่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุยกับแชทบอทเพราะถ้าลูกค้าคุยรู้สึกว่าคุยกับแชทบอทเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ค่อยอยากซื้อแล้วนะยิ่งสินค้ามูลค่าสูงบางทีเขาต้องการความมั่นใจไงคุยกับโปรแกรมบางทีก็ไม่มั่นใจแล้วแต่ถ้าได้คุยกับแอดมินที่เป็นคนจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสปิดการขายได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมี follow up ถูกไหมที่อาจารย์ย้ำไปนะว่าลูกค้าทักเข้ามาแล้วเนี่ยสินค้าที่มูลค่าสูงเนี่ยนะเขาบางทีเขาทักเข้ามาปุ๊บเนี่ย add ไลน์เข้ามาคุย inbox เข้ามาสอบถามเนี่ยบางทีเขาไม่ตัดสินใจซื้อทันทีนะครับเขาจะไปคิดก่อนเนี่ย เพราะนั้นผ่านไปสักวันหรือ2วันเนี่ยเราจะมีการทักซ้ำให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะทักลูกค้ากลับไปในไลน์ทักลูกค้ากลับไปใน inbox มีสคริปต์ที่เป็นชุดคำตอบชุดที่2ถูกไหมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นจากที่เขาอาจจะลังเลสนใจนะแต่ยังลังเลอยู่พอได้รับข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมที่เป็นสคริปต์ชุดที่2เนี่ยนะครับเขาก็แบบมั่นใจละซื้อ โอเคนะครับ วันนี้อาจารย์ก็เหมือนมา ย้ำอีกรอบแล้วกันพูดซ้ำจุดที่สำคัญนะครับเสริมอีกนิดนึงนะครับเวลาเราทำการตลาดใน Facebook เนี่ยนะอาจารย์ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสินค้าเราเนี่ยนะครับมันขายจากภาพเนี่ยนะ มันไม่จำเป็นต้องมีวิดีโอเลยมันก็สามารถสร้างยอดขายได้สูงนะครับ เนี่ยอย่างพวก สินค้าที่ขายจากภาพสวยๆก็กลุ่มแฟชั่นถูกไหมนะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างเงี้ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอก็ได้นะครับเป็นภาพสวยๆเห็นไหมกระตุ้นให้เห็นแล้วแบบรู้สึกอยากได้อะ เนี่ยเกิดกิเลสแบบเฮ้ยอยากซื้อยังรองเท้าอันนี้ชุดนี้แบบใส่แล้วมันดูแบบหุ่นดีดูสวยถ่ายเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปโชว์ลงเฟซถูกไหมไปกระตุ้นต่อมความอยากโชว์นะครับเนี่ยเพราะว่าไอ้เรื่องสถานะทางสังคมเนี่ยนะครับก็เป็นหลักจิตวิทยาการขายอันนึงเหมือนกันถูกไหมไอ้ที่เราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆขับรถหรูเนี่ยนะครับราคาแพงๆเนี่ยนะเพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเราอยากซื้อสินค้าแบบนี้ถูกไหมนะเราก็ให้คนอื่นเห็นอย่างเงี้ยนะครับนะคนอื่นก็แบบชื่นชมว่าเอ้ยคนนี้แบบประสบความสำเร็จใช้กระเป๋าหรูแพงๆนาฬิกาแพงๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นหลักในการโน้มน้าวคนวิธีหนึ่งนะครับเนี่ยซึ่งไอสินค้าในกลุ่มอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ต้องเป็นวิดีโอก็ได้เนี่ยเราก็ต้องถ่ายภาพไอ้แม้ที่กระตุ้นความอยากได้จริงนะสวยและทำให้อยากด้วยนะไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับก็ต้องไป research ถูกไหมวิจัยงานคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับพวกภาพโฆษณาเยอะๆนะครับจริงๆกลุ่มอสังหากลุ่มรถมันก็เหมือนกันนะขายบ้านขายคอนโดขายรถเนี่ยนะครับก็ขายจากภาพนะครับ เครื่องประดับอย่างเงี้ยจิวเวลรี่อย่างเงี้ยแน่นอนขายจากภาพอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราก็ลองไป จริงๆอาจารย์ก็แนะนำไปหลายรอบเลยนะเวลาเราทำ research เนี่ยวิจัยคอนเทนต์เนี่ยเรื่องภาพถ่ายเนี่ยนะครับเราก็ค้นใช่ไหมค้นใน Pinterest นะ Jewelry Photography ก็ได้ใช่ไหมค้นใน Pinterest นะ Jewelry Photography อย่างเงี้ยค้นใน YouTube ก็ได้ Jewelry ถูกไหมเนี่ย Photography อย่างเงี้ยเนี่ยค้นการจัดแสงถูกไหม Jewelry Lighting Setup อย่างเงี้ยนะครับ Jewelry เห็นไหม Lighting Setup ค้นทั้งใน YouTube ใน Pinterest เนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้ไอเดียดีๆเลยในการแบบถ่ายงานโฆษณาแบบอย่างนี้มานะครับโอเคนะครับ ก็วันนี้วันที่3มกราคมถูกไหมนะสถานการณ์ก็แบบเข้มข้นเหลือเกินนะครับนะมีแบบประกาศให้ปิดถูกไหมร้านอาหารนี่ยังก้ำกึ่งนะว่าจะนั่งกินได้ไม่ได้นะอาจารย์เองก็โดนกระทบเต็มๆอยู่แล้วถูกไหมเรือดินเนอร์เนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ปิดละเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไม่วิ่งแล้วปิดอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องยังไงนะเงินที่แบบเสียค่า ad ไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ทำโปรล่วงหน้าเนี่ยโปรเดือนเกิดเนี่ยเดือนมกราเนี่ยมันมีลูกค้าจองมาตลอดทีนี้พอปิดปุ๊บลูกค้าก็มาไม่ได้ถูกไหมงาน ก็งอกอีกต้องไปเลื่อนลูกค้าลูกค้าบางคนอาจจะไม่พอใจก็ต้องขอเงินคืนอย่างเงี้ยนะค่า ad เราก็เสียไปแล้วถูกไหมนะครับ นะ แล้วลูกค้าเวลาเขาจ่ายเงินมาเนี่ยเขาก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวของอาจารย์เนี่ยมัดจำบางส่วนไม่ได้ชำระทั้งหมดนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทบอยู่เหมือนกันนะกระทบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะจากก่อนหน้านี้เนี่ยอากาศดีบอกโหขายดีมากล่องเรือเนี่ยซื้อ ad แค่วันละพันเนี่ยขายได้เป็น100 150อย่างเงี้ยนะครับหัวหนึ่ง600 700เนี่ยที่อาการขายเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ต้องแบบนะก็เหมือนที่อาจารย์พูดไปว่าอาจารย์ diversify ดูไหมธุรกิจไม่ได้ทำแค่เรื่องเดียวนะอาจารย์ทำกลุ่มอสังหาอย่างเงี้ยนะครับขายคอนโดมือสองเป็นนายหน้าด้วยออจิกเนี่ยเป็นนายหน้าขายคอนโดอยู่แล้วขายบ้านอยู่แล้วนะครับถ้าเราคลิปที่แล้วอาจารย์ก็พูดไปแล้วถ้าเรามีเนี่ยมีคอนโดมีหมู่บ้านเนี่ยต้องการให้อาจารย์ช่วยขายเนี่ยนะครับนะได้เลยนะครับอาจารย์ซื้อ ad ให้เลยแต่ต้องให้ราคาพิเศษก็เหมือนที่พูดไปนะเพราะว่าถ้าไม่ให้อาจารย์ราคาพิเศษเวลาอาจารย์ทำการตลาดไปลูกค้ามาซื้อกับอาจารย์เนี่ยมาเห็นราคาที่แพงกว่าเขาไปซื้อตรงกับโครงการอาจารย์ก็เหมือนทำโฆษณาฟรีถูกไหมนะครับเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องมาซื้อกับอาจารย์ที่เป็นนายหน้าเนี่ยนะเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์ก็ ยินดีนะหมายถึงว่ากรณีที่เรามีสินค้าอยู่แล้วมันแบบสต็อกเยอะขายแล้วมันทำการตลาดยากเนี่ยทุกกลุ่มเลยนะครับจะเป็นบริการก็ได้นะครับคลินิกความงามศัลยกรรมแต่ตอนนี้มันก็อาจจะโดนปิดนะครับแต่ถ้าเราขายเป็น voucher ล่วงหน้ามันก็พอได้อยู่นะครับนะหรือกลุ่มสินค้าตัวอื่นอย่างเงี้ยนะครับนะถ้าให้ ข้อมูลหมายถึงว่า ปกติเนี่ยเวลาที่อาจารย์จะเข้าไปช่วยขายเนี่ยมันมี2แบบนะครับไปขายให้พูดง่ายๆเนี่ยมี2แบบไม่ได้มาจ้างอาจารย์ทำนะแต่เป็นลักษณะเป็นการให้คอมมิชชั่นนะครับแบบที่1คืออาจารย์ซื้อด้วยก็คือจ่ายเงินซื้อเลยนะครับมีสินค้าสต็อกอยู่ซื้อแบบราคาพิเศษให้อาจารย์ได้จริงอย่างเงี้ยนะเป็นราคาแบบที่ว่าได้ส่วนต่างเนี่ยแล้วอาจารย์ก็จะมีการเปรียบเทียบกับในตลาดอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยในตลาดปัจจุบันสินค้าแบบอย่างนี้เนี่ยมันขายราคาเท่าไหร่ราคาที่ขายให้อาจารย์เนี่ยเป็นราคาพิเศษจริงหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ก็สามารถซื้อได้เลยซื้อเสร็จอาจารย์ก็มาทำการตลาดขายต่อนะครับเนี่ย แบบที่หนึ่งก็เหมือนที่ว่าเนี่ยก็คืออาจารย์แบบซื้อเลยนะครับนะสมมุติเราเป็นโรงงานเราผลิตอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีสต็อกสินค้าแบบ ตัวนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถให้ราคาพิเศษนะครับที่อาจารย์สามารถซื้อมาขายต่อแล้วได้ส่วนต่างของกำไรที่มันคุ้มค่ากับการที่เราเข้าไปทำเนี่ยนะเข้าไปซื้อมาก่อนเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ยินดีนะครับ เนี่ยสินค้าในกลุ่มที่อาจารย์แบบสนใจก็เป็นกลุ่มของใช้อย่างเงี้ยได้เลยนะครับนะของใช้ในบ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้คนอยู่บ้านไงนะเพราะนั้นก็ ของใช้ในบ้านเนี่ยนะครับกลุ่มบ้าน เห็นไหมกลุ่มเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยนะกลุ่มคอน sumer เนี่ยนะซื้อเนี่ยนะครับนะได้นะครับแต่ราคาก็อยากให้เป็นสินค้าที่แบบราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับนะเป็นหลักพันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อทำให้ส่วนต่างของกำไรในการขายเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่เราเข้าไปทำโฆษณา นะหรือสมมุติไม่ซื้อก็คือเป็นคอมมิชชั่นก็ได้นะครับอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับนะซึ่งส่วนมากถ้าเป็นคอมมิชชั่นก็จะเป็นกลุ่มพวกสินค้ามูลค่าสูงขึ้นมาถูกไหมเนี่ยกลุ่มรถกลุ่มบ้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็จะคุ้มค่ากับการที่เราแบบเฮ้ยส่งคนเข้าไปทำคอนเทนต์เนี่ยไปซื้อ ad โฆษณาให้อย่างเงี้ยนะครับจริงๆกลุ่มสุขภาพนะครับความงามศัลยกรรมเนี่ยอันนี้อาจารย์ก็สนใจนะครับในการแบบเนี่ยทำการตลาดให้นะครับนะแล้วก็เป็นลักษณะเป็นค่าคอมก็ได้นะครับนะหรือถ้าไม่เป็นค่าคอมแต่ว่าขายเป็นแพ็กเกจมาเลยนะครับแล้วอาจารย์แบบซื้อเหมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาทำการตลาดขายต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวดูสถานการณ์กลุ่มนี้ก่อนนะว่า รัฐบาลเขาจะเปิดทำการได้ไหมอาจารย์ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับนะกลุ่มโรงแรมนั่นก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับโอเคนะครับก็ วันนี้ก็มาพูดเรื่องนี้แหละนะครับสมมุติว่าสถานการณ์มันแย่จริงเนี่ยนะแล้วแบบนึกไม่ออกอะแต่มีของดีอยู่ในมือนะแต่ว่าจะมานั่งเรียนรู้แล้วมานั่งทำเนี่ยนะบางทีมันช้าไปถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันดีที่สุดอยู่แล้วนะเรียนรู้แล้วทำเนี่ยทำด้วยตัวเองมันก็เป็นอย่างมาพึ่งอาจารย์ก็สมมติมาให้มาขายต่อให้อาจารย์ให้อาจารย์ขายให้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมาเสียส่วนต่างถูกไหมตรงนี้นะครับถ้าเราขายเองเราก็ได้กำไรเต็มๆอ่ะนะครับ นะแต่ว่าสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อย่างเงี้ยแล้วสินค้ามันค้างสต็อกอยู่เยอะอย่างเงี้ยนะครับนะแต่จริงๆแล้วของมันแบบมีคุณภาพอยู่แล้วมันขายได้อยู่แล้วแต่นึกไม่ออกอ่ะว่าจะทำการตลาดดิจิตอลอย่างเงี้ยนะซื้อ ad โฆษณาเห็นไหม track event เก็บ Data Analytics แล้วทำ funnel อย่างเงี้ยนะครับมันทำยังไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะประสบการณ์อาจจะยังไม่มีอย่างเงี้ยนะครับก็ยินดีนะครับก็2แนวที่อาจารย์ว่าไปนะแนวแรกคือซื้อเลยนะแต่อาจารย์เทียบเยอะนะครับปกติอย่างอาจารย์ขายสินค้าอย่างพวกของใช้ในบ้านเนี่ยซิงค์ล้างจานโต๊ะพับอย่างเงี้ยอาจารย์แบบรู้ราคาละเอียดมากนะอลูมิเนียมอย่างเงี้ยนะตัวฉากตัว L ตัวกล่องอย่างเงี้ยนะครับน้ำหนักเท่านี้กี่กิโลซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่ที่เป็นอลูมิเนียมเส้นอย่างเงี้ยปั๊มอ่างซิงค์ล้างจานอย่างเงี้ยนะครับปั๊มอ่างหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยในเวลาที่อาจารย์สั่งใช่ไหมอาจารย์ก็จะแบบเฮ้ยค่าแรงใช่ไหมในการทำอย่างเงี้ยนะครับในการแบบตัดประกอบถูกไหมตัวซิงค์ขึ้นมา1ตัวเนี่ยเท่าไหร่นะครับอาจารย์ก็จะรู้ว่าต้นทุนจริงๆเนี่ยของโรงงานเนี่ยในพิธีผลิตเท่านี้เวลามาขายให้เราถูกไหม ราคาที่ขายให้เราก็ต้องเหมาะสมโรงงานก็ได้กำไรส่วนหนึ่งเราเองก็ต้องได้กำไรเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะปกตินี่เวลาที่อาจารย์จะซื้อสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยอาจารย์ก็จะดูแบบละเอียด ลึกๆเลยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ถูกไหมนะครับเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเครื่องจักรที่ใช้อย่างเงี้ยแรงงานที่ต้องใช้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพื่อจะได้แบบ รู้ต้นทุนไงนะแล้วอาจารย์ก็จะเช็คราคาตลาดอยู่แล้วนะว่าเฮ้ยสินค้าสเปคนี้เนี่ยนะที่ขายอยู่ในช่องทางออนไลน์เนี่ยนะไม่ว่าจะใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยของจีนราคาเท่าไหร่ของผลิตในไทยราคาเท่าไหร่เนี่ยนะเพราะถ้าอาจารย์ซื้อก่อนล่วงหน้าเนี่ยเห็นไหมซื้อแบบ 300,000 500,000 อย่างเงี้ยมันเป็นต้นทุนถูกไหมนะเพราะนั้นเราเองก็ต้องแบบเช็คให้เต็มที่อย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับยิงก็นอกเรื่องนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบของโพสต์ใน Facebook เพิ่มเติมนะก่อนหน้านี้อาจารย์เคยคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์พูดรูปแบบของโพสต์ใน Facebook ที่ทำให้เกิดยอดขายได้สูงไปแล้วถูกไหมแต่ว่ามันยังพูดไม่ครบทุกแคมเปญ
เนี่ยคือพูดแคมเปญที่เป็นข้อความกับแคมเปญ conversion ไปแต่จริงมันมีอีก 2 ประเภทแคมเปญที่ทำให้เกิดยอดขายได้สูงอีกเหมือนกันก็คือแคมเปญ traffic กับ engagement นะครับการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับมันมีกลยุทธ์ในการใช้อยู่นะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้แคมเปญข้อความอย่างเดียวเราถึงจะขายได้ใน Facebook นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกพูดไป หลายครั้งแล้วนะว่าการตลาดใน Facebook เนี่ยยอดขายเนี่ยทำให้มันขายได้ขายดีเนี่ยไม่ยากแต่ปกติมันจะขายได้ขายดีเนี่ยแค่ช่วงแรกๆอาจจะช่วงเดือนแรกเห็นไหมไม่กี่เดือนแรกแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยยอดขายเริ่มตกลงเรื่อยๆแล้วนะครับทีนี้จะทำให้ยอดขายมันเกิดขึ้นต่อเนื่องจริงๆเนี่ยขายได้ดีเป็นปี2ปี3ปีเนี่ยอันนี้ยากกว่านะครับเนี่ยซึ่งมันก็ต้องอาศัยเทคนิคที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดเนี่ยแหละเอามาประกอบกันนะครับในการทำการตลาดดิจิตอลเนี่ย